True for you เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ The sixty Second Game หกสิบวิพิชิตแสน จากครั้งที่แล้วหนุ่มเจมส์กิจเกษมสามารถผ่านไปได้แล้ว สอง เกม ซึ่งต้องบอกเลยว่าใช้พลังไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยพร้อมกับรับของรางวัลสะสมกีตาร์โปรและกล่องเครื่องมือไป เดี๋ยววันนี้เรามาเอาใจช่วยหนุ่มเจมส์กันต่อว่าจะไปได้ไกลจนพิชิตแจ็คพอตหนึ่งแสนกลับไปได้หรือไม่ครับ
ลุยต่อครับเกมที่สามที่ The Random ครับ
ไปดูกันดีกว่านะครับว่าเกมที่สามจะได้เกมอะไร และดูแล้วหนุ่มแจมของเราเริ่มที่จะเหนื่อยอ่อนแล้วนะครับทั้งลากกระสอบ ยกแบกโกโก้ยักษ์ และเกมนี้มาแล้วครับได้แก่ เกม ย้ายกระสอบทรายครับ
ฆ่ามัน
เกมย้ายกระสอบทราย เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องขนย้ายกระสอบทรายข้ามสะพานให้ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา หกสิบ วินาทีนะครับ
เอาละครับเกมนี้ต้องถือว่าเป็นเกมที่ต้องใช้พละกำลังอีกแล้ว
อีกแล้วครับท่าน
หายเหนื่อยหรือยัง
ไหวหรือเปล่า
ผมยังยังหายใจไม่สะดวกเลยพี่
ครับผม
ครับ
ยังไม่ทั่วเลย
เฮ้ยเกมนี้สบายมาก
อยาก
เฮ้
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ย ไหวไหมเจมส์
อ๋อครับผมสบายมากฮะ
เรื่อง เรื่องพละกำลังไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราอยู่แล้วถูกไหม
ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมครับปัญหาคือสติปัญญาที่ไม่ค่อยมีครับผม
อ่า
งั้นง่ายเลยเกมนี้
ครับ
เออเกมนี้ใช้
ไม่ต้องใช้สติปัญญาเลย
ไม่ต้องใช้เลย
ใช้แต่แรงอย่างเดียว
ย้ายกระสอบทรายลูกเดียว พร้อมนะ
ครับ
จุดสตาร์ทเลยครับ
แม่ ต้องบอกว่ากระสอบทรายของเรานะครับแต่ละกระสอบก็หนักกว่าสิบ กิโลทั้งนั้น
น่าจะประมาณเกือบยี่สิบกิโลนะครับ
นะครับเราเดี๋ยวเรามาดูกัน
โอ้โหกะทีเดียวสีเดียวสี่ถุงเหรอ ไหวเหรอไหวเหรอ
เดี๋ยวลองดูลองดูแล้วแต่เทคนิคของใครนะครับ
เขาบอกว่าทีเดียวเขาจะไปแปดถุงคุณ
โอ้โหได้ถ้าเขาทำได้เราก็อยากดู
คุณผู้ชมครับ ลองวัดกันทีเดียวแปดถุงได้จริงหรือเปล่า The sixty second game
หกสิบวิ พิชิตแสนครับ
Three, two, one, go!
โอ้โห หกถุง โอ้โห แข็งแรงมาก แข็งแรงมาก
แล้ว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  โอ้โห
ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
แรงดีจริงๆ แปลว่าเขาออกกำลังกายเยอะนะครับ
สุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายแล้วสุดท้าย หน้าเริ่มเบี้ยวแล้วนะครับเบี้ยวแล้วสองถุงสุดท้าย เอาละครับเหลือเวลาอยู่ยี่สิบวินาที
สร้อยทองมาสร้อยทอง
ยังคงที่จะไขมอเตอร์ไซค์
ยัง
ผมว่าการวางแผนของเขานี่มั่วนิ่มมากเลยนะฮะ พอเขาเริ่มลนลานเขาก็จะวิ่งไปหยิบของกะโหลกกะลา
หมดเวลาแล้วเจมส์
ว่าแล้ว
แหมต้องบอกเลยว่าเกมนี้หนุ่มเจมส์แรงดีไม่มีตกเลยนะครับแหมย้ายกระสอบทรายทั้งหมดสิบสองถุงแต่แค่รอบแรกหนุ่มเจมส์เล่นยกทีเดียวหกถุงซึ่งหนักเอามากๆจากนั้นพอย้ายจนครบหนุ่มจอมพลังของเราก็ลองขายรถจักรยานยนต์ดูอีกสักครั้งแต่เวลาไม่พอเลยต้องหิ้วพัดลมออกมาก่อนครับ
ผมว่าการวางแผนในสมองของคุณนี่มันป่วยคุณเจมส์ คุณเนี่ยเหลือเวลายี่สิบวิคุณไม่สามารถหรอกที่จะไปขายมอเตอร์ไซค์ได้ แต่คุณก็จะไปขายเพื่อที่จะให้เหลือเวลาน้อยลงแล้วคุณจะหยิบของ ไอ้ทองที่มันห้อยห้อยอยู่เนี่ยทำไมไม่หยิบเออ
คุณไม่เอา
เออ
เส้นละห้าพันคุณไม่เอา
ไปหยิบดีกว่าแล้วคราวหน้าเนาะ
คุณอยากได้พัดลมอนละห้าร้อย
เออ
ทีวีก็ไม่เอา
เพื่อคนเห็นของแบบง่ายๆสะดวกสะดวกอย่างนี้มีค่าไงฮะ
เห็นคุณค่าในทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ
ใช่ครับ
เขา
เป็นคนเลยนะครับคุณผู้ชมครับผม
ใช่ครับผม
ไม่หรอกไลฟ์สไตล์เขาอาจจะชอบอะไรง่าย
นะฮะนอนเสื่อ
เป็นคนเรียบง่าย
ๆเออ
เปิดพัดลมอะไรอย่างงี้ฮะเปิดแอร์ไม่ชอบ
โหอย่างนั้นเลย
ครับ
ฮะ
คุณเจมส์ครับ
สุดท้ายเอากลับไปก็ไปให้คนใช้นอนเนี่ยฮะ
ครับผม ตอนนี้สะสมอะไรบ้างคุณเพชรจ้าครับ
ครับมีพัดลมจากมิรานะครับกล่องเครื่องมือและก็กีตาร์โปร่งนะครับซึ่งของรางวัลทั้งหมดรวมกันประมาณ พันสองร้อย นะครับผมนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าคุณจะไปต่อ
หรือจะพอแค่นี้ครับ
ไปต่ออีกเหรอ
ยังไง
พอแล้ว
สู้ไม่สู้
ไปต่อ
Let's go
เฮ้ย
แม้จะเป็นเกมที่ต้องใช้พละกำลังก็ทำอะไรหนุ่มเจมไม่ได้จริงๆเลยนะครับแหมซึ่งเกมที่สามนี้ก็รับพัดลมมิราเป็นของรางวัลสะสมไปได้ครับ
เอาละครับเรามาลุ้นกันต่อดีกว่านะครับที่
ฮะ
The Random ครับ แม่ เกมที่สามผ่านไปเจมส์ บี โอ วาย เหงื่อแตกแล้วแล้วก็หอบอยากจะมีรูจมูกที่สามนะครับ
มูมีมูมีบ้างมูมีมูมีบ้าง
เกมนี้อยากจะให้ได้ใช้พละกำลังให้มากกว่าเดิมแล้วผลออกมาได้แก่ เกมตักทรายครับ
เกมตักทรายเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องตักทรายใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ให้ครบหนึ่งร้อยกิโลกรัมถ้าทำสำเร็จภายในหกสิบวินาทีถือว่าผ่านครับ
มาเจมส์
ไหวไหมเจมไหวไหมไหวไหม
โอ้โหพี่
มาดูที่เกิดเหตุหน่อยนี่คือทรายที่ต้องตักให้ได้หนึ่งร้อยกิโลครับภายในเวลาหกสิบวินาที
ทีมงานเห็นเราคุยว่าเราออกกำลังกายเยอะไงช่วงนี้
เออเฮ้ยแต่เมื่อกี้เขาแบกทรายทีนึงหกกระสอบ
ฮะ
นี้ก็สบาย
เลยนะ เออ
no problem ใช่ไหม
โอ้โห
คุณตัก สามสี่ ทีก็เสร็จแล้ว
โอ้ยคุณปูคุณเพชรพูดงี้มาลองตักเองดูไหมฮะแหมเอ้าหนุ่มเจมส์ยังไหวอยู่ไหมเนี่ยสู้ๆนะครับ
จุดเริ่มต้นเลยจุดสตาร์ทเลยจุดสตาร์ทเลย
โอ้โห
เชิญเลยฮะเชิญเลยครับ
อย่าให้พักนานจ้า
มา
เออ
จัดไปครับผม แมนแมนแบบนี้รายการเราชอบนี่คือ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสนครับ
Three, two, one, go!
มา เอาละครับเริ่มหกเลี่ยราด โอ้โห ตักไปสิบกว่าพลั่วนะครับได้มาอยู่ประมาณสามสิบกิโล แปลว่าแขนของเขาได้อ่อนแรงแล้ว ได้ทีละห้าโลเจ็ดโล ได้ทีละห้าโลนะครับจากแอเวอเรจในการตัก เขาจะต้องตัก ถึงยี่สิบครั้งนะครับ แปดสิบเอ็ดโลแล้ว
มีเวลามีเวลาสบายสามพั่ว สองพั่วสองพั่ว สุดท้ายสุดท้าย ไป
ครบแล้ว
มอเตอร์ไซค์ไม่ต้องเอาแล้วทองเลย
เหลือเวลาอยู่สิบวินาที เร็ว
ถือว่าเกมนี้หนุ่มเจมส์ตักทรายแต่ละพลั่วเนี่ยดูจะน้อยไปนะครับแหมเลยทำให้ต้องออกแรงมากขึ้นซึ่งก็ใช้เวลาไปเยอะเลยทีเดียวจากนั้นหนุ่มเจมส์เนี่ยก็ไม่รอช้าวิ่งเข้าไปคว้าสร้อยคอทองคำออกมาได้ทันเวลาพอดีเลยครับ
<laughs> คุณอย่าร้องไห้
อย่าหายใจ อย่าหายใจดังอย่าหายใจดัง
ผมดีใจจังเลย
ในที่สุดเขาก็ได้ของที่มีมูลค่าออกมาแล้ว
อย่าอย่าเอาเข้าใกล้อย่าอย่าหายใจดังใส่ใส่ใส่ทองเรา
ทำไมฮะทำไมฮะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวทองขาดหมด
มันไม่ได้บางโป่งขนาดนั้น
มันขนาดมันบางขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ทองเปลวทองเปลว
อ๋อ
เออ
ครับผม
ไอ้คุณอย่าให้เขาพักนานสิ
โอเคโอเคโอเค
เอาละครับตอนนี้สรุปของรางวัลนะครับรับไปเลยรอบนี้สร้อยทองคำหนึ่งสลึงครับ รวมไปอยู่นะครับที่มีนะครับพัดลมมีร่ากล่องเครื่องมือและกีตาร์โปร่งครับ
เจมส์ครับคุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้ เอาให้หายใจไม่ออกกันไปเลย ตอบว่า
ไปต่อครับ
ลุยครับเชิญครับ
Let's go.
ผ่านไปแล้วสี่เกมยอมรับเลยครับว่าหนุ่มเจมส์ทรหดและอึดมากซึ่งรอบนี้ก็รับสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงเป็นของรางวัลสะสมไปได้พักสักครู่ช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าด่านต่อไปหนุ่มเจมส์จะเจอเกมที่หนักอีกหรือไม่ห้ามพลาดนะครับ
เจมส์ครับคุณเหนื่อยไหมครับ
ผมเหนื่อยมากพี่
เหนื่อยนะ
เหนื่อยมากฮะ
งั้นลุยกันต่อเลยดีกว่าครับผมที่ The Random ครับ
ลุยนะครับ เอาละครับเกมสี่เกมเล่นกันจนลากเลือดมานะครับหนักๆทั้งนั้น เกมที่ห้าน่าจะเป็นเกมหนักขึ้นไปอีกเพื่อสมศักดิ์ศรีกับเจมส์ บี โอ วาย เกมที่ห้ามาแล้วครับ ได้แก่เกม ตาทิพย์พิชิตศรีครับ
เกมตาทิพย์พิชิตสี เกมนี้จะมีลูกปัดคละสีไว้ ซึ่งผู้แข่งขันจะต้องคัดแยกลูกปัดแต่ละสีลงในภาชนะที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
อันนี้น่าสบายธรรมดาคนสายตาดีไหม
อ่ะ
สายตาก็ดีพอประมาณครับ
เนี่ยคุณก็แยกออกมานะครับสีชมพูสีขาวสีเหลืองสีดำมีเวลาให้หกสิบวินาที
อย่างละไม่กี่ลูกนั่นเอง
ใช่
ฮะ
มีปัญหาเรื่องสีไหมครับ
ตาเลตาเลยัง อย่าให้พักเยอะอย่าให้พักเยอะจ้าอย่าให้พักเยอะ
ฮะ
ไป
จุดสตาร์ทครับ
คุณพร้อมนะจุดสตาร์ทเลยดีกว่าเจมส์
โอ้โหนี่เขากะเอาเงินแสนจากรายการแล้วนะเนี่ยนะ
เออ
จัดให้เลย เจมส์บิวไวเหรอจัดไป
มา
แม่
คุณผู้ชมลุ้นกันหน่อย The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสนครับ
Three, two, one, go!
มา
งง
ไปผ่านมา
ทำเวลาดีครับเวลาดี เวลาผ่านไปเพียงแค่สิบห้าวินาทีเท่านั้น เวลาผ่านไปยี่สิบวินาที เหลืออยู่ไม่กี่เม็ดแล้ว เอาละครับเรียบร้อยครับ
Let's go
จบได้ที่ยี่สิบห้าวินาที เครื่องซักผ้ามาเลยเครื่องซักผ้า
บ้าพลังจริงๆ
โอ้โหมาแล้วครับ โอ้โห เอาจนได้
ถึงจะเจอเกมที่ไม่ต้องใช้แรงอะไรมากมายแต่เห็นสีหน้าหนุ่มเจมส์ในการแยกสีลูกปัดเนี่ยก็ดูจะเคร่งเครียดพอสมควรเลยนะฮะซึ่งสุดท้ายหนุ่มเจมส์เนี่ยคงอยากที่จะใช้แรงเลยจัดการลากเครื่องซักผ้าออกมาครับ
โอ้ย
ขอตบมือให้น้องชายหน่อยนะครับนี่น่าจะเป็นของที่มีมูลค่ามากที่สุดตั้งแต่เขาเล่นเกมมา
ตั้งแต่ที่เข้ามาได้
ผมว่านี่มาทรงเดียวคุณหยวนเลยนะ
ถูกต้องครับ
ฮะ
เออ
ดูทรงไม่ออกว่าแรงจะเยอะขนาดนี้
บ้าพลังมากๆ
เออธรรมดาคนนี้เพิ่งรู้ว่าออกกำลังกายเยอะอย่างนี้เลยเหรอ
ออกบ่อยครับผม
ยกเวทยกอะไรตลอดเวลานะฟิตมากนะ
ใช่ฮะ
คุณผู้ชมรอบนี้รับไปนะครับเครื่องซักผ้าเจ็ดกิโลกรัม
โอ้ รวมของรางวัลทั้งหมดนะครับตอนนี้เพิ่มมูลค่าเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับมีสร้อยทองนะครับหนึ่งสลึงนะครับพัดลมมีร่ากล่องเครื่องมือและก็กีตาร์โปร่งครับ
เฮ้ยครึ่งทางแล้วด้วยผมว่าคุณเอาเงินแสนเลยนะเจมส์
โอ้น่าลุ้นบ้างเหมือนกันครับ
อ่ะ
หนึ่งแสนไม่พอของรางวัลทั้งหมดที่คุณสะสมเราให้คุณเพิ่มไปด้วยเลย
งามแล้ว
ถูกต้องครับ
อ่า
สิ อ่า
เอ้าถามเลยคุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้
ไปต่อครับ
ลุ
Let's go
ย
เกมนี้ดูหนุ่มเจมส์จะได้พักกล้ามเนื้อบ้างนะครับแหมซึ่งเกมที่ห้านี้ก็รับเครื่องซักผ้าไปของรางวัลสะสมไปได้ครับ
เริ่มมีมูลค่า
เริ่มเริ่ม
เริ่มเหมือนแบบทำมาดีบ้าง
เออ
อ่าเริ่มดีเริ่มมาดีเริ่มมา
<laughs> เริ่มดูดีหน่อยนึง
ก่อนหน้านี้ไม่รู้คว้าอะไรออกมาเอามอไซค์ได้เจมอ
ดี
มาฮะ
ไซค์ได้คุณผู้ชมครับผ่านมาห้าครึ่งทางแล้วแสนจะแตกกับหนุ่มบ้าพลังคนนี้หรือเปล่า ลุ้นกันที่ The Random ครับ
ลุยกันเลยครับ แม่เพิ่มแป๊บเดียวนะครับเข้าสู่ในเกมที่หกแล้ว เรามาดูกันดีกว่าครับเกมเมื่อกี้ถือว่าหมูมากนะครับตาทิพย์พิชิตศรี สำหรับเกมที่หกครับเกมออกมาแล้วได้แก่เกม ล้วงลับมือแตกครับ
โอ้นี่ชอบ
เกมล้วงลับมือแตกเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องเอามือล้วงถังน้ำแข็งแล้วหยิบลูกแก้วให้ได้สีและจำนวนตามที่กำหนดไว้ภายในเวลา หกสิบ วินาทีนั่นเองครับ
มา
หนักใจไหมเจเกมนี้
นิดนึงฮะ
ลูกแก้วเนี่ยมันมองเห็นชัดเจนนะอยู่ข้างล่างหมดเลย
ครับ
ครับ
ปัญหาคือสีขาวก็จะมีความใสคล้ายๆกับน้ำแข็ง
ใช่ฮะ
แล้วน้ำในนี้เย็นมาก
โหสุดๆแล้วนี่ผมเทสแล้วก็
ต้องการกี่ลูกต้องการกี่ลูก
สิบลูกคุณลองล้วงให้ผมดูสามลูกได้ไหมจ้า
ครับ
ง่ายมากเดี๋ยวผมทำให้ดู ลูกเลยเสื้อเปียกหมดแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณลองดู
เสื้อเปียกเสื้อเปียกเดี๋ยวต้องถ่ายหลายเทป
คุณลองดู โอเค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 คุณไม่ไหวดิคุณทนไม่ได้ดิ
ครับ ผมทนได้ผมทนได้
เออ
คุณทนไม่ไหวอย่างนี้แหละจุดสตาร์ทครับ
ครับ
เจมส์ครับขอโชคดีครับ คุณผู้ชมครับน้องซาร่าเคยเล่นเกมนี้มาแล้วเอามือล้วงลงไปสองที ยอมแพ้สละของรางวัลทั้งหมดที่ชีมีอยู่
ถึงกับร้องไห้เลยทีเดียวเชียว
มันทรมานจริงๆครับเกมนี้คุณเจมส์จะสามารถฝ่าฟัน ความทรมานนี้ได้หรือเปล่า
ครับ
ขอให้โชคดี กับ The sixty second game
หกสิบวิ พิชิตแสนครับ
Three, two, one, go!
มันอยู่ที่เทคนิคนะครับ มาแล้วครับ
หนึ่งสอง โอ้
อยู่ที่เทคนิค
โอ้
ดูให้ดูให้
อยู่ที่เทคนิคนะครับ สี่
หกลูกแล้ว
ได้มาหกลูกแล้วครับตอนนี้
ไง
เฮ้ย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 อย่าเพิ่งไปสิ
โอ้ย
ไป
ไปแล้ว
เจ็ด
เวลาเหลืออยู่ยี่สิบเอ็ดวินาที
ทางเวลาครึ่งทาง
ได้มาเจ็ดลูก
แปดเก้า
แปดเก้าลูกสุดท้าย
อยู่ไหนอะ
มือไม่เย็นเหรอเนี่ย เอาลูกดำออกมา ไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
โอ้โหไม่เข้า
ไม่หยิบอะไรมา
เอาละครับ ถือว่าผ่านด่านนะครับ
เกมนี้เห็นหนุ่มเจมส์เอามือล้วงหาลูกแก้วในถังน้ำแข็งแล้วเสียวแทนจริงเลยนะฮะ ซึ่งสุดท้ายหนุ่มเจมส์หาจนครบสิบลูก แต่มือดันมาแข็งซะก่อนเลยขอตัวไม่เข้าห้องสมบัติโอ้ยน่าสงสารจริงๆเลย
เจมส์ครับตอนนี้คุณได้ใช้สิทธิ์การไม่เข้าห้องไปแล้วนะครับ
ครับ
หลังจากนี้ถ้าคุณเล่นเกมและไม่เข้าห้องถือว่า game over นะ
ครับผม
ในรอบนี้ไม่ได้ของรางวัลแต่ว่าผ่านเข้ารอบนะครับสะสมอยู่มีเครื่องซักผ้าสร้อยคอทองคำนะครับพัดลมกล่องเครื่องมือกีตาร์โปร่ง คุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้
อีกแค่สี่ด่านแจ็คพอตแตก เอาให้แตกเจมส์เอาให้แตก
ตอบว่า
ไปต่อครับ
Let's go
โอ้ย ใจมันถึงจริงๆ
วัยรุ่น
ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาใช้กับผู้ชายคนนี้จริงๆนะฮะ บอกได้คำเดียวว่าหนุ่มเจมส์เนี่ยทรหดมาก ซึ่งเกมที่ หก นี้ถือว่าใช้สิทธิ์ไม่เข้าห้องสมบัติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพักสักครู่เนี่ยช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อว่าเกมที่ เจ็ด หนุ่มเจมส์จะอยู่หรือไปห้ามพลาดนะครับ
ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วคุณผู้ชมครับอีกแค่สี่เกมแจ็คพอตแตกทันทีนะครับไปลุ้นเกมต่อไปที่ The Random ครับ
ลุยกันเลยครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับแหม่เกมยากๆก็ผ่านไปได้แล้ว เรามาดูกันดีกว่าครับในเกมที่เจ็ดนี้ จะได้เกมอะไรผลออกมาแล้วครับได้แก่เกม น็อตพิฆาตครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เกมน็อตพิฆาตเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องไขน็อตออกให้หมดตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา หกสิบ วินาที ถ้าทำสำเร็จถือว่าผ่านนะครับ
เอาละครับเรามาถึงเกมนี้หมายถึงว่าเกมที่เจ็ดใกล้แจ็คพอตแสนแตกแล้ว
มือเราโอเคยัง
ผมเริ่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 มขยับได้บ้างแล้วพี่
อ่า
ตรงนี้นี่ต้องใช้นิ้วต้องใช้มือค่อนข้างที่จะเยอะ
โอ
เหมือนทีมงาน้นี่
นะฮะยากแล้วอื
แกล้งเลยนะพอมือแข็งก็จะมาให้ใช้นิ้วอีก
ม อ
ใช่ครับผืม
ม
เออ
อันนี้พอได้นะ
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ฮะ
เดี๋ยวจะเอาใจช่วยเพราะว่าเกมนี้นี่ ห้าสิบห้าสิบบางคน
เออ
อืม
ก็รอดบางคนก็ไม่รอด
ครับ
อยู่ที่ทักษะในการเป็นช่างการใช้มือนะครับ
ครับ
จุดสตาร์ทครับ
เชิญเลยฮะ
อันนี้นี่ น้องแมนของเราเรียกว่าล่อแร่วินาทีสุดท้ายปัดน็อตสุดท้ายหลุดมาได้พอดี
ตอนนั้นก็ช่วยกันไขกันหัวชนวนหลุดเลยนะฮะ
ครับผมเจมส์ของเรานะครับเดินทางมาถึงด่านที่หกแล้วอีกแค่สี่เกมผู้ชมแจ็คพอตแตก
ครับ
เคยมีแค่พี่สมจิตคนเดียวเท่านั้นนะครับที่ทำสำเร็จวันนี้แสนจะแตกอีกหรือเปล่าวัดกันกับ The sixty second Game
หกสิบวิ พิชิตแสนครับ
Three, two, one, go!
เอาละครับ
นั่นแหละ
โอ้โหว่องไวมาก
ต้องเร็วกว่านี้สิบวิแล้ว
ไวมากครับแต่ว่าเขาใช้เทคนิคไขทีละสองตัวนะครับ
ต้องเร็วกว่านี้เจมส์
ต้องใช้เทคนิคลูดน่าจะดีนะครับ ลูดทีละหลายๆน็อตนะครับ
อ่ะทีละหลายตัวเลย ตัวนี้ขายหมดแล้วสี่ตัวนี้ขายหมดแล้ว
เร็วครับเร็วครับ
หลายๆตัวเจมส์หลายๆตัวเออ
เร็วครับเร็วครับ
ตัวนี้ขายจนขายหมดแล้วเอาให้หมด ไป สุดท้ายแล้วสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายเจมส์
Game over
พอเริ่มเนี่ยหนุ่มเจมส์ก็วิ่งมาไขน็อตด้วยความรวดเร็วเลยนะครับแหมแต่ปัญหาก็คือเจ้าตัวดันไขทีละสองตัวไม่ยอมไขทั้งหมดออกก่อนแล้วรูดทั้งแถวสุดท้ายทำไม่ทันต้องตกรอบไปอย่างน่าเสียดายจริงๆครับ
วินาทีเดียวคุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้
เสียดายพัดลมของเจมมากเลยตอนนี้
โหเสียดายพัดลมมากเลยตอนนี้
โอ้ทั้งพัดลมทั้งกล่องใส่อุปกรณ์เสียดายมากเลย
โอ้เสียดายฮะ
คุณก็ไปแซวน้องเขาอ่ะ
ฮะ
ทีมงานเก็บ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 ให้หมดเลยเก็บ
ทีมงาน เก็บของมา
เก็บหมดเลย โอ้โหเสียดายเสียดายอะไรเสียดายอะไร
โห ผมเนี่ยตอนเนี้ย
เออ
จริงๆผมเสียดายกีตาร์มากเลยนะ
เสียดายกีตาร์เหรอ
เอาไปดีดให้สาวเล่นให้สาวฟังได้เนี่ย
โอ
โอ้
เดี๋ยวดูอ่ะ
้
เออ
ถ้าใจดีอาจจะแถมกีตาร์ให้
ฮะ
เออ
ดีนะไม่เสียดายเครื่องซักผ้า
ตอนนี้นะครับก็ได้สูญเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นกีตาร์โปร่งกล่องเครื่องมือพัดลมมิราทองคำหนึ่งสลึงเครื่องซักผ้าเจ็ดกิโลแบบไซส์ใหญ่นะครับสูญเสียไปหมดเลย
โอ้โห
น่าเสียดายเมื่อกี้นี่คือทีละสองไง
ทีละสองเมื่อกี้แต่ว่ามันเร็วเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามีจังหวะหนึ่งที่แบบ
บาง
มือผมเนี่ยมันแบบมันมันรูดมันรูดไม่ตรงแล้วไงเพราะว่ามันต้องแยกสองประสาทไง
มันชาชาแล้ว อ่ะ
อ่
อ๋อ
มันปั่นฟึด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 มันไม่ขึ้นไงพี่
า
เออ
อ่าอ่า
มันก็ต้องยิ่งรัวพอยิ่งรัวเราไม่มันมันยิ่งไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นเข้าใหญ่พี่
โอ
เพชรจ้าเนาะเนาะ
้
มีปัญหาอย่างนี้ตลอดเลย
เนาะบนหลังเขาอ่ะ
น้องเขากำลังคร่ำครวญอยู่เสียดายเสียดาย
เขาบนหลังเขา
วันนี้ก็
โอ้เอาเอา
โอ้นี่นี่นี่จะเปลืองผมตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ถือว่า
เอาตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ทุกคนเนี่ยได้สะใจกับความ
เฮ้ยหมวกผมหมวก
พ่ายแพ้ของเจมส์ นะครับ
ไม่หลุดไม่หลุด อ๋อหมวกหมวกก็หมวกหมวกก็ไม่ให้หมวกก็ไม่ให้ติดไม้ก่อนติดไม้ก่อน
อ่า ติดไม้ก่อนติดไม้ก่อน
ติดไม้ก่อน จะได้ เออ ผิดด้านผิดด้านผิดด้านหัวขึ้น
มามาแต่ตัวก็กลับไปแต่ตัวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับโลภมาก
เดี๋ยวว่าจะกลับไปแต่ตัวของของผมที่ใส่มามันยังเอาไปเลยครับ
เอาเหรอ ไม่เป็นไรมาถึงตรงนี้เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยดีกว่านะครับว่า เกมของเราสนุกยังไงบ้าง
เกมของเรานะครับขอบอกเลยว่าสนุกมากๆนะฮะอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับผมลองกันเข้ามานะฮะรับรองว่านอกจากจะใช้พละกำลังสติปัญญาครับผมยังต้องมีสมาธิอีกด้วยฮะ
เออ
ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ผมขาดแต่อย่าไปกลัวครับเราต้องสู้ให้เต็มร้อยครับ
เก่งมากครับเจมส์ครับ แน่นอนมาถึงจุดนี้แล้วนะครับพี่คงไม่ให้เจมส์กลับบ้านมือเปล่าหรอกครับผม
ครับ พี่จะพา
นี่เดี๋ยวพี่
ไม่มีโบนัสให้
มี bonus round ให้
อ๋อเหรอฮะ
เปิดมาครับ bonus round โหนี่มันเหงื่อแตกแล้วเนี่ยนะ
ฮะ
ตอนนี้มีถุงอยู่สองถุงนะครับใบหนึ่งมีเงิน หนึ่งหมื่น บาทอีกใบหนึ่งเป็นข้าวสาร
เลือกเอาครับว่าจะเอาถุงดำหรือถุงแดงครับ
แดงหรือดำ มีเสียงแดงมีเสียงดำ
ผมเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ต้องสีแดงครับ
เชิญครับ
ถึงแม้ไม่ได้เงินกลับบ้านยังได้หุงข้าวกิน
อ่า
ตรงนี้เลยครับฮะ
เอาละฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นคนเปิดแล้วกันนะครับ ระหว่างข้าวสาร กับเงินสด หนึ่งหมื่น บาท
ในนี้คือ
และ ของรางวัลในนี้โอ้โหละเอียดเลยขาวๆเลย
ขาวๆเลย
ครับ ถ้าหิวข้าวก็จะได้
พี่ หิวข้าวเลย
ได้เอาไปกินสมใจ เอาไปกินข้าวได้เลยครับเงินหนึ่งหมื่นบาท
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้น้องเจนจิตรเกษมครับ
โอ้โห
ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งแก่หนุ่มเจมส์นะครับมาที่ต้องตกรอบในเกมที่เจ็ดไปอย่างน่าเสียดายแต่ก็ถือว่าไม่กลับบ้านมือเปล่าเพราะยังได้เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทเป็นของรางวัลปลอบใจไปครับ
เฮ้ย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  มาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ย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 
มาครั้งนี้ลุงมั่นใจมากเพราะลุงซ้อมเปิดขวดทุกวันทุกคืนเลย
ยินดีด้วยครับ
จะขวดประเภทไหนมาลุงก็เปิดได้
รอแร่มากครับ
ไป
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เร็ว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